ให้ถ่ายหน่อย
ไม่ได้
อันนี้อันนี้ที่ว่า
คนนั้นน่าสงสาร
แต่แกคนนั้น
อันไหนตัวไหนที่โดนโอ้โห
คนนั้นจะน่าสงสาร
หอมมากเลยลู
คนนั้นน่าจะน่าสงสารสุด
ก นี่ต้องพาหาหมอว่าส่วนนี้ต้องพาไปรักษาเขาก่อน
สมองอันนี้สมองตัวดำสมองไม่ดี
โอ้โหแล้วคนที่ทำก็พิการด้วยเนี่ยเนี่ยมันมัน
เนี่ยไม่มีขา
อันนี้ก็ตัดขาไปเพื่อเอาน้องรับ
ใช่ค่ะ
สูสีสูสี
บริจาค
ตัวล่างจะน่าสงสารสุด
และจำไว้นะพิการแล้วนะเกิดไปต้องพิการ
สูสีจังไหน สูสีหัว
ตัวนี้จะน่า
เจ็ดชั่วโคตรอีก
แตกก็ต้องทะลุโตโตโต
อันนี้ยิ่งหนัก เปียก
เอาดี
โอ้ตายแล้วถ้าผอไม่รับนี่ทำไงนี่ผอนึกในใจว่าแมวเราก็เยอะแล้ว
เข่งเลย จับดึงใส่เข่งหมด
จะรับหรือไม่รับดีจะรับหรือไม่
นะ
หัวหน้าหัวหน้า
รับ
น้องไม่ใส่
ครับ
สงสารลูกมากเลย นี่ถ้าไม่รับนี่โหน่าสงสารดูผอมนะดูน้องผอมนะ ตัวไหนโดนควักตา
ว่าไงลูก อ่ะพี่บอดพี่บอดพี่บอดนี่นี่พี่บอดสอง
Watch Dog ไปไทยแลนด์
ตัว
Watch Dog Thailand ไปช่วยมานะทั้งหมดเนี่ยที่ตรงเนี้ยเอาวางมาให้ผอนี่เก้าตัว แต่ที่ Watch Dog ไปช่วยมาล่าสุดคือกี่ตัวจ๊ะห้าตัว
ห้าค่ะห้า อันนี้ก็เป็นเคสของ
ห้าตัวนี่ถูกทารุณทั้งหมดเลยแล้วคนที่ทำก็พิการด้วย
ของห้า
นะแล้วก็เรียกร้องเอ่อเอาค่ารับบริจาคแล้วน้องผอมมากผอมมีแต่กระดูกเลย มีแต่แผลทุกตัวเลย แล้วก็โดนควักตาโดนตัดขาเหลือสามขาด้วยใช่ไหม ไหนตัวไหนที่โดนตัดขา
มีจะมีคนนั้นค่ะค่ะแล้วก็คนนี้พี่พี่เปียกโชว์ขาหน่อยเร็วแมวแมว
โอ้ยสงสารจังลูกอันนี้
แมวแมว คนนั้นจะพับเลย
อันนี้ต้องให้อาหารอีกนี่ไปช่วยมาได้กี่วันแล้วฮะ
เออเป็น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  สอง
ไม่ถึงรอบที่แล้วที่มาหาเราประมาณ
ไม่ถึงเราประมาณ
ตอนนั้น
อ่าลงพื้นที่ก่อนอ่ะใช่ อาทิตย์ได้ละค่ะประมาณอาทิตย์
อาทิตย์น่าจะประมาณอาทิตย์แล้วก็ที่ช่วยมาหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ทักหาผอมาบอกว่าจะมาวันพุธผอบอกว่าไม่ได้มันจะกลายมันไม่ดีมันจะเป็นการทำให้แมวเจ็บป่วยอีกก็เลยให้เอามาวันพฤหัสหรือไม่ก็วันอังคารแต่เราเลือกมาวันพฤหัส
ใช่ ไม่ดีเป็นวัน อืม พฤหัสใช่
อ่ะแล้วตัวนู้นโดนควักลูกตาเอาลงมาเลยลูก
เอาพี่บอลมา
คือกรงนี้ต้องทำความสะอาดก่อนเลยเดี๋ยวพี่ช่างวันนี้นะ
เชื้อ
ฆ่าเชื้อก่อนขัดเอาน้องมีกรงเล็กไหม
คือบ่ตัวบ่
โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ยอันนี้โดนควักตาตาบอดเลยเหรอ
บอดสองข้างสองตัวเลยค่ะสนิท สนิทเลย
แล้วบอดนี่เขาอักเสบไหมต้องหาหมอไหม
อ่าอันเคสนี้หนูรักษาหายแล้วค่ะพี่ฟ้าเนี่ยคือไม่สามารถ ไม่สามารถ
โรคหัวตา
กลับมามองเห็นได้อีกแล้วตาก็เราควักผ่าตัดออกให้หมดแล้ว
มันออกได้เองแหละ
รักษาหายแล้วแต่เขาก็จะอยู่แบบอย่างนี้เลยค่ะ
ไม่เราไปช่วยมาอาทิตย์หนึ่งได้ถ้าจำไม่ อันนี้เขายังตาแฉะเลยต้องให้หมอตรวจก่อน
ใช่ ตัวเนี้ยหนูไม่มั่นใจนะเขาจะอยาก
ต้องไปตรวจแต่เรายังไม่ได้หาหมอถูกไหม
ใช่ค่ะไม่มั่นใจว่าจะเห็นได้สักนิดไหม
เอาไป เดี๋ยวขอตะกร้าเสืออยู่ไหนเนี่ย โทรหาเสือหน่อย
คนนั้นน่ะ
ให้เอาตะกร้าพาไปดูตาดูอะไรเลย
คนเนี้ย คนเนี้ยถ้าหยอด
โรงพยาบาลเลย
ถ้าหยอดก็ไม่มั่นใจค่ะพี่ฟ้า
ไม่ใช่คือวัดด็อกรับมาแล้วแต่ยังไม่ได้พาหมอถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
เนี่ยน้องต้องหาหมอเพราะผอดูแล้วนะตาของน้องเนี่ยยังอักเสบ
อาจจะใช่
แล้วตาแดงมากโดนโดนควักลูกตาโดนควักลูกตาสองตัว
ใช่ค่ะสองตัว
แล้วโดนตัดขากี่ตัว
สอง สองตัว
ตัดขาสองตัวแล้วที่เหลือของมีแต่แผล
ที่เหลืออันนี้คือสมองละ
โอ้ยลูกเอ
น่าจะเออ้
ยลูกเอ้ย
เพราะเวลาเขาเดินหนูสังเกตเขาเขาเปียงอ่ะ
เรียกเสือหน่อย
เขาเขาเป๋
น่าสงสารจังเลยแล้ว เตรียมพาไปโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลที่รักษาน้องยักษ์อ่ะ
เดี๋ยวเอาบล็อก
น้องน้องน้องยักษ์ใกล้หายแล้วเดี๋ยวเราเอาชุดนี้ไปหาหมอ
เนาะ ยักษ์ยักษ์หายแล้วไม่ต้องไม่ต้องแปลงเพศไม่ได้ดูเลยค่ะยังไม่ได้แปลงเพศใช่ไหม
ใกล้หายแล้วได้ดูไหม ไม่ต้องแปลงเพศหมอแค่ทำหมันอย่างเดียวค่ะ
โอ้ย
น้องยักษ์ก็เกือบแสนแล้ว
น่าเชื่อเลย
น้องยักษ์โอ้โหตอนนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วเหลือแต่ว่ารอวันกลับบ้าน
โชคดีของยักษ์
ฮะสิ้นเดือนได้กลับ
สิ้นเดือน อ๋อเพราะว่าตอนที่เขาโดนแทงแบบเขาโดนหนักมากอะ
โอ้ คือใครก็คิดว่าไม่รอดถ้าถ้าผอไม่รีบ
ไม่รอด เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะเขาก็ฉีกขาด
ไม่รีบเร่งเอาไปหาเอกชน ไม่มีทางรอด
ไม่รอดถ้าไม่ได้ไม่ได้ผอฟ้า ยักษ์ไม่มีทางรอด
โอ้ลูกโอ้น่าสงสารเสือน้องโดนทำร้ายมาทั้งหมดเอาตะกร้าล้างตะกร้าทำความสะอาดแอลกอฮอล์
พูดเลยค่ะเพราะว่า เคสของยักษ์อะพี่เป็นเคสที่ที่ถือว่าร้ายแรงมาก
แล้วเดี๋ยวผอจะพาไปดูโรงพยาบาลก่อนว่าจะต้องรักษาตาไหม
เชื่อไหมหนึ่งว่าอาจจะมี
เอาน้ำ
ไม่แน่นะไม่แน่
นี่น่าสงสารจังเลยนั่นน่ะ อุ้มออกมาหน่อยได้ไหม
ได้เอาเขาเปิดให้เขาเดินนะ
แล้ว
หนึ่งหนึ่ง
เอาแอนเออ
หนึ่งเปิดกรงโอ้เขาไม่กัดใช่ไหม
ไม่ขาดแพนด้านี่ไม่กัดเลย
หนึ่งเปิดกรงให้ให้พี่บอดออกมาเดินหน่อย อยากให้พี่บอดออกมาเดิน
ออกมาดู
ไม่กัด
ไม่กัดค่ะหมาที่นี่เขาจะไม่ทำร้ายแมว เพราะว่าหมาจรก็จริงแต่เขาไม่ได้ใจร้ายเลยนะเขาจะสงสารน้องด้วย
ได้หนึ่งอุ้มมาตรงนี้ อุ้มมา
แต่ไอตัวนี้แหละอันนี้อย่าห้ามยุ่งน้องนะลูกน้องไม่สบาย
หนึ่งระวังแค่มารีตัวเดียวพอ
มานี่ออกมาลูก ไหนมาดูสิลูกต้องหาหมอแน่เลยเนี่ยเนี่ยโดนควักตา
โอ้ โอ้เจ็บเจ็บลูกลูกยังเจ็บอยู่
นี่ค่ะ
อืม
ปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วนะ โอ้ยนี่ต้องพาหาหมอค่ะ
แต่เขาตาบอดเขาจะแหวงกัดเรา เดิน
เดินลูกเดินเดินแล้วพาหาหมอ
หนึ่งเอาพี่บอดอีกตัวออกมาด้วย เอาไปเดินนะคะ
ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ ตายแล้วลูกเอ้ย คนทำทำไมมันใจร้ายจัง ย
มาจุกจิก
ตาสองข้างเนี่ยต้องหาหมอ
ขึ้นมาเลย
นะโดนควักลูกตา
อ๋อ
มนุษย์เรานี่มันใจโหดเหี้ยมเลวร้ายชั่วร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีกนะ เนี่ยดูควักตาน้องสองตัวนะ โอ้ยตาย
อีกตัว
เอาพี่เปียกมาให้เอาพี่เปียกมาให้เดินได้ไหมหนึ่งอยากเห็น
นี่ก็โดนควักตาตัวนี้
อยากเห็นพี่เปียกเดิน
ตัวนี้ก็โดนควักตา แล้วก็ผอ.ถามว่าทำไมไม่ดำเนินคดีกับคนที่กระทำเห็นวอตด็อกบอกว่าคนกระทำ
ดำเนินคดีค่ะ เราดำเนินดำเนินคดีแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวเนื่องจากว่าคนทำอ่ะเขาก็เป็นผู้พิการซึ่งซึ่งเรามองแล้วว่าโอเคเราก็
แต่ว่าไม่ให้เป็นข่าว พิการ
ไม่อยากจะไปเพิ่ม
ก็ให้เขาไปอยู่กินอาหารในคุกไปเลย
ใช่เราไม่อยากเพิ่มกรรมมากกว่าแต่ว่าเราดำเนินคดีไปตามขั้นตอนเลยนะคะ
อ่า ดำเนินคดีเลย
อยากอยากอยากให้เห็นตัวนี้อยากให้เห็นตัวนี้หนึ่งเอาเอาปกเปียกมา
เนี่ยตรงตัวนี้ลูกสองตัวน้องอะต้องเอาไปรักษาตาเผื่อว่ามีโอกาสดูมองเห็นได้
หนูอยากให้ผอเห็นตัวนี้ตัวนี้เดิน
ไหน ได้ผ่านขอพลิกมานั่นหน่อยหัดหน่อยเนี่ย สองตัวนี้นะน้องมีโอกาส สองตัวนี้อาจจะมีโอกาสมองเห็น
ที่จะมองเห็น
เอาลูกนะเอาน้ำมาหน่อยเอาอาหารซองมาก่อนเจม เจมเอ้ย
ไม่มั่นใจพี่คือยังไม่ได้
เจม เจม
มันก็เหมือนลางๆนะแต่หนูคิดว่า ถึงปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยนะเออเร็วเร็วใช่คนนี้เร็ว
โดนจิ้มตานี่น่าจะมีโอกาสหายนะ
เดี๋ยวนะ
นี่ดูหน้าน้องมอง
มันเออเร็วอยู่นะไม่รู้ผอจะอยากเห็นตัวนี้ไหมเวลาเขาเดินแต่คนนี้เร็ว
อันนี้เหรอที่โดนตัดขาลูก
คนนี้พิการเลยเหมือนเหมือนโดนหักมา โดนหัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เขาเร็ว
วางมาก่อน
ที่ กลัวด้วยหนึ่งจับให้ผอนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไหนตะกร้าเดี๋ยวเอาตะกร้ามาแล้วก็ทำความสะอาดกรงทั้งหมด
จับแบบนี้
โอ้ยลูกเอ
เดี๋ยว้นะลูก
ย
นะหนึ่งโชคดีนะลูก
อยู่บนนี้ก่อนอย่าซนนะอย่าซนนะอย่าซนนะ
อ่ะ คนนี้เร็วแต่ว่า
อย่าซนนะลูก
มั่นใจว่าโดนหัก
โดนหักขาเนี่ย
ใช่ค่ะ มั่นใจว่าโดนหัก
น้องโดนหักขา
โดนหักแน่
โดนหักขาแล้วขาก็พับเลย นะลูก เนี่ยแบบเนี้ยผอเลี้ยงไว้ในห้องฟิตเนสเพราะว่าคนอื่นเลี้ยงไม่ได้ถ้าลักษณะนั้น
ขาเขาตรงเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่หนูกังวลตรงขาเขาเหมือนกัน
เนี่ยก็โดนหัก เดี๋ยวต้องให้หมอเขาดูด้วยเนี่ย
ราวอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆได้ที่เราเอามา
โอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ย ตอนแรกผอก็
คือที่ต้องมาให้ผอเพราะว่าคือเรามูลที่เราเยอะแล้วค่ะเยอะแล้วไม่ไม่เคสนี้คือวิกฤตเพราะพิการจริงๆ
เดี๋ยวต้องทำความสะอาดใหม่หมดเลยดูนอนสบายใจนะ
นอนละนอนละ
โอ้โห
นอนละ
หนูรู้ว่าหนูมานี่นะหนูสบายแล้ว ลูกนี่ที่ตาโดนควักนะคะ
นี่ หนึ่งดูนอนละไม่สนละนอนละ
เออ โอ้โหกระดิกหางด้วยลูก
คือให้อยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้นนอนละเออ
เออ เดี๋ยวจะพาไปรักษานะลูกนะ
นอนละเออ
โอ้ยหนูรู้เลยลูกว่าหนูปลอดภัยแล้วลูกโดนควักตาตาบอดเลย
โอ้ดีคางด้วย
เออ
พี่เปียกอย่ากระอย่ากระโดดนะหนูอย่ากระโดดนะจ๊ะ
ดูได้ดูตัวนี้โดนควักตาทั้งสองข้างสองตัว
อะไรใจ ไม่ไม่กระโดดนะลูก
ดูนอนกระดิกหางด้วย
แมว
มันรู้อยู่ว่าแมวอ่ะ
ไม่กระโดดนะลูก
เขาจะมีสัญชาตญาณของเขา
ดูนอนเฉยเลย
ดู
นอน
ปล่อยเขาดูเดินเฉย
นอนตายที่พื้นเลย
เขานอนแล้วเขากระดิกหางด้วยเขารู้แล้วแหละว่าเขาปลอดภัยแล้ว
เอาไอ้เจ้าเปียกไปไหนแล้ว
เดินค่ะเดินเล่น
ระวังนะพี่มันเร็วมากเลย
อ๋อไม่เป็นไรเออ
หนูเคยปล่อยแล้วเร็วมาก
เดี๋ยวไปหาหมอล้างตะกร้ามา ให้พี่เจมเอาอาหารมาหน่อยพี่เจมลุงเล่ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าช่างมานี่
เดี๋ยวนี้กบเปียกเอามาใส่กรงก่อนนะ
ให้ไปมานั่งเฝ้าเขาทำไมเขาทำงานให้ไปบอกเจมให้เอาอาหารใส่ถ้วยมาอาหารเปียกอะ กระจายให้น้องก่อนเดี๋ยวจะพาให้น้อง อันนี้ตังไม่หมดไม่มาทำงานเงินเดือนออกปุ๊บเนี่ย
สวัสดีครับหลานไม่สบายครับ
แม่
มาโรงพยาบาล
แม่อ้าง เขาไปแอบดูมาแล้วคนนู้นด้วยคนนู้นด้วยโทรไปเมาเสียงเมายา พอเงินเดือนออกนี่ไม่มาทำงานหลังจากกว่าเงินหมด
เอาเอาเอามาใส่กรงก่อนเอาได้ไหม เดี๋ยวจะ
ปล่อยเขาก่อนค่ะอ๋อ
กบเปียกอะ
ตัวตัวใหญ่เหรอ
ใช่ไอตัวเล็กมัน เอามาใส่กรงก่อน เขาตาบอดเขาไม่เดินอยู่แล้วแหละ
ตัวตัวดำนี้เก่งมากนอนสบายแล้วเขาคิดว่าเขาปลอดภัยนอนกระดิก
อุ้มอุ้มเอื้อมมือหยิบกบเปียกมาใส่ก่อน
อืม
เดี๋ยวเปิดเปิดวิ่งหนี
โอ้
หนูเรียกมัน
อ่ะพี่เสือไปไหนไปเอาตะกร้าเหรอ
ครับเดี๋ยวหลังใกล้
ให้เอาแอลกอฮอล์ฉีดด้วยนะฉีดเหรอลูก
อ่าใส่ไว้ก่อนอยู่กับเพื่อนก่อนนะ
เดี๋ยวทำความสะอาดตรงใหม่หมดเลย เดี๋ยวจ้าง
ดู
พี่เจมส์ทำใหม่
ดูไอ้เจ้าดำมันนอน นอนแบบไม่สนใจอะไร
โอ้เยอะมาก
แค่เท้า
อันเนี้ยที่จะต้องดำเนินการรักษาเลยก็คือตัวที่โดนควักตาสองตัว
ใช่
เผื่อเขามีโอกาสได้เห็นแล้วก็
เห็นความนอนเขา
เขาสบายใจ
โอ
เนี่ยที่โดนควักตาสบายใจ
้ ดู ดูเขานอนสิ
นายพรานนายพรานขอมือถือหน่อย ขอแอลกอฮอล์มาด้วย แล้วก็ตอนนี้นะคะให้วอตด็อกอธิบายให้ฟังหน่อย
อยาก
ว่า
รู้มันดูแน่ใจกันไม่รู้
ไปไปช่วยไปช่วยมาวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
เดี๋ยวนะหนูหนูดูเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะคะ
หลังจาก เออเอาไว้ชัวร์ ต้องใส่ใส่ถ้วยอ่ะให้ใส่ถ้วยมาเลยลุงแล
ตัวนี้เพิ่งลงเพิ่งลงไปวันที่แปดค่ะที่แปดที่แล้ว
ตัวนี้
อ่าเซตเนี้ยเซตนี้ทั้งทั้งหมดอะค่ะลงวันที่แปด บ้านวันที่แปดคือบ้านพิการห้าตัวค่ะที่เป็นห้าตัวแล้วก็เซตเซตของ ที่เป็นเอ๋อเนี่ยค่ะคือเป็นแมวที่เจอมาจากข้างทางที่เขาอยู่ตรงกินเก็บน้ำขยะกินอะแล้วมีโซเชียลไปแชร์เขาผอมมากแล้วก็เก็บขยะกินไม่มีใครจับได้ก็เลยให้ทีมงานไปจับมาแล้วก็มาขุนปรากฏว่าเป็นเหมือนโดนทำร้ายมาสมองเอ๋อก็เลยเอามาดูแลไว้ตัวชุดนี้นะคะแล้วก็ชุดพิการเนี้ยลงเมื่อวันที่แปดซึ่ง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นเพจเพจหนึ่งที่เขาเปิดมานานแล้วล่ะทีเนี้ยเขา เหมือนประมาณว่าทำร้ายแมวแล้วก็ไลฟ์สดเหมือนประมาณว่าใครจะอยากรับอยากรับช่วยเหลือค่ารักษาไหมอะไรไหมประมาณนี้ค่ะแต่ว่าสัตว์ไม่ได้รักษานะคะ
อืม
อ่าก็เป็นอย่างที่ที่เห็นก็คือจะมีขาขาดบ้างละค่ะเหมือนโดนหัก
อืม
แล้วก็มีเหมือนอาจจะโดนตีเพราะว่าบางตัวเขาเออเออหน่อยเวลาเดินจะเอียงหัว เอียงหัวเลยก็น่าจะโดนทำร้ายมาค่ะแล้วก็ผอมผอมมาก
อืม
น่าจะแทบไม่มีอาหารเลยส่วนเจ้าตาบอดเนี่ยช่วยมาเหมือนกันบ้านเดียวกันแต่ว่าไม่แน่ใจว่า ตายังสามารถกลับมามองเห็นได้อีกหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่มูลที่ช่วยมาคือยังไม่ได้นำไปรักษาค่ะ
อืม ก็คือมูลนิธิเลยเอามาให้ผอ
ค่ะก็มาให้ผอผอก็ยินดีแบบ ช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพราะว่ามูลนิธิก็เกินเกินกำลังจริงๆนะตอนนี้ แต่เหมือนเหมือนจะเหมือนจะเห็นได้อีกไม่แน่ใจแต่เจ้าเนี่ยน่าจะสนิทแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะ คือตอนแรกอ่ะวอดด็อกไปช่วยแล้วอ่ะถ้าบอกผอตั้งแต่แรกผอให้นำส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
หนูว่าเหมือน
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อน้องเนี่ย สาเหตุที่เราจะต้องช่วยเลยคือตาเขา
อืม
ตาเขาเนี่ยเนี่ยถ้าเราดูนะเดี๋ยวผอถ่ายคลิปไปดูนะ ตาน้องเนี่ยวอดด็อกไปช่วยมาเมื่อวันที่แปดถูกไหมคะ
เหมือน ใช่ค่ะ
ถ้าบอกผอตั้งแต่แรกผอให้ส่งโรงพยาบาลส่วนค่าใช้จ่ายผอดูแลอยู่แล้วก็สงสารมากเนี่ยแต่ก็ขอบคุณนะ
อืม
วันนี้ก็จะต้องพาไปให้หมอตรวจส่วนส่วนเขาเนี่ยมาขยับใกล้ผอแล้วเนี่ยสัญชาตญาณของแมวที่โดนควักลูกตาสองตัว
โอ้ยขยับมาอีก ขยับมาเลย จากตรงนู้นขยับมาใกล้ๆโอ้
อ่าอันนี้ก็มาขยับใกล้ๆผออีกแล้ว
ย
ตัวนี้ก็โดนควักลูกตา อันนี้เหมือนเขาผ่อนคลาย
ใช่ค่ะเหมือนทีแรกเขานอนงุ้นแบบแล้วก็อยู่ขยับไปใกล้แล้วตอนนี้
พอเขาออกมาจากกรงที่โดนทำร้ายคือโดนควักตา เนี่ยผอมมากแล้วมีแต่แผล คือเขาก็ ต้องแย่งกันอ่ะเพราะว่าเขา
ต่อ
อดอยากมา
ตัวหนึ่ง
โดนถูก
ข้างใน
ทารุณ
ทั้งหมดเก้าตัว
โดนหักขาโดนควักลูกตา
ก็เหลือเจ็ดตัวพี่อันนี้ห้า
ก็ขอมีแต่แผล
หาหมอสองใช่ไหม
โอ้ย เจนเจน
หาหมอสามป่ะพี่ที่เปียกอีกตัวนึง
เรียกแม่บ้านเราอยู่ไหนวะ
ไอ้ที่มันโดนหักขา
เออสองสาวเรียกให้มาทำความสะอาดกรงเลย
เอามันไม่ยอมไม่ยอมขึ้นมากินเนาะกลัว
อืม แยกให้น้องลูก
อ๋อแต่แต่จะหาหมอใช่ไหมคะ
ตัวนี้โดนหักขา ใช่ตัวหักขาต้องพาหาหมอก่อน
ก็ไม่ต้องงด
เสือเอาตัวนี้ด้วยเสือ
เหลืออีกตัวนึง
โอ้ลูกเอ้ ยวอดด็อกเอามาให้
ไอ้บอร์ดเดียวกันไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดค่ะ
ผอนะคะก็ไปช่วย
เสือเอาเนี่ยใส่ด้วยกันเลย เอานั่นตัวนั้นใส่เลย
เนี่ย
บอดกับบอดมันก็ไม่แน่นะพี่อาจจะตบกัน
เออ เอาแยกกรงกันดีแล้วลูก
อาจจะ ระแวงอ่ะ
อันนี้น้องดำอันนี้ให้เรียกชื่ออ่ะเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่า เออ
ชื่อคนที่ไหนคนดำนี่
ตั้งชื่อใหม่เดี๋ยวต้องหาหมอนะลูกนะ
แต่ค่อยเอา
เออปลอดภัยแล้วเอาอาหารให้น้องก่อนดีกว่า
นี่พี่ดำนี่ดำดำ
เอาอาหารให้กินก่อนลูกไปพี่เสือ
จอดจอดจอด
นี่สองตัวต้องรีบหาหมอนะลูกเผื่อตาจะมีโอกาสได้รอดนะลูกนะ
เผื่อรอด
จะจะได้ดูได้จะได้มีดวงตาดูได้
เผื่อมองเห็น มองใหญ่เลย
ต้องรีบรักษาตานะลูกนะ
เหมือนเห็นเหมือนกันนะ
เห็นเขาควักแบบไหนได้สัมภาษณ์ก็ไหมคนทำที่ไปจับ
ไม่ค่ะ
เขาไม่บอกใช่ไหม อันนี้ดูไว้ว่าน้องตายหรือ อย่าลืมนะช่วยหมาแมวเนี่ย ที่เขาไม่มีโอกาสที่จะช่วยตัวเองได้ให้เขาได้ดู ให้ตาเขาสว่างให้เขาหาย จากการเจ็บปวดทุกข์ทรมานนี่บุญใหญ่นะวดด็อกเป็นสะพานบุญนะ
ใช่ค่ะ
วดด็อกอะถือว่าทำงานเป็นสะพานบุญให้กับผอ ให้น้องกินอาหารก่อนก่อนไปหาหมอ
กินก่อน เปลี่ยนไม่ยอมกินสงสัย
เปียกเป็นเจ็บเปียกเนี่ยต้องพาหาหมอ
เด็ก ไม่ยอมกิน
เปียกเนี่ยต้องรีบรักษาเพราะว่าเขาโดนหักขา หอมมากเลยดูสิ โอ้ย
เออกินชุด
เอาแม่บ้านฉันอยู่ไหน
ทางเท้า
เอาลงมากิน
เนี่ยอาหาร
มันไม่ก็ให้มันบนนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ที่ที่มันมันร้อน เอามาเลี้ยงไงวางเลี้ยง เอามาขออาหารกินก่อน
มาหาด่วน สองคนหายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอหนูขอซองพอดีเจอระหว่าง
ออมมี่เรียกหน่อย
อุ้มเอามาให้มันกิน เอาลงมาป้อน
ห้ามทะเลาะกันนะอยู่นี่ไม่อดหรอกลูก อยู่นี่ไม่อดแม่ยอมแม่ยอมลำบากให้ลูก ไม่หนูด้วยทะเลาะกันนะ
มีถ้วยขอยืมถ้วยพี่เขาได้ไหม
ห้ามทะเลาะเดี๋ยวมีอาหารเม็ดด้วยลูก
ได้พี่ได้พี่
ขอยืมถ้วย
ห้ามทะเลาะกัน
ช่วยมาระหว่างทางอันนี้จะเอากลับเดี๋ยวมัน
อันนี้มันเข้า
ช่วยมันมาเดี๋ยวขอยืมถ้วยหน่อย ลูกมันโดนตัวเงินตัวทองกินแล้วตัวนึง
อ้าวตกลงนี่เอาไปใช่ไหม
ใช่แม่
ไม่ดึงนะ
แม่มันอยู่หนูช่วยมาระหว่างทางหนูจะ
มึงฟังนะฟัง
ไม่หลุดนะใส่ไปเลยไม่หลุดหรอก
วะได้ไหม
เอาวางไปเลยสิ
แล้วระวังแม่มันหลุดนะอุ้ม
อ๋อ
เอาวางยังไง
ให้กินก่อนเผื่อจะอยากกิน
เออถ้าดีๆเราก็เอาไปเลี้ยงบ้าง ถ้าเขาไม่ไม่ป่วยไม่อะไรก็
หนูว่าไม่นะคะคุณฟ้าช่วยมาดูแข็งแรงอยู่นะ
ถ้าเขาไม่ป่วยไม่อะไรเอาไปได้
ดูลูกเขากินแล้วอ่ะ
อันนี้เก้าตัวนะที่ป่วยที่จะต้องรักษาคือเก้าตัว
ใช่ค่ะ
คือผอ.ประกาศนะผอ.ไม่ได้รับ
ไม่ได้รัก
แมวทั่วไปนะ อันนี้ผอ.ที่เก็บมาเลี้ยงเพราะสงสารเพราะมันวิกฤตหมดผอ.จะช่วยเฉพาะ แมวหมาวิกฤตเท่านั้นนะเพราะว่าชีวิตตัวเองก็หนักอยู่แล้วกับการ ที่แบกภาระหลายแสนต่อเดือนเฉพาะหมาแมว แต่อันเนี้ยเขาไม่ป่วยก็ให้เอากลับไปดูแล
ไม่ป่วย
อันนั้นคือสามตัว
ใช่ใช่ ไม่ป่วย
แม่ลูกแต่อันนี้เก้าตัวที่จะต้องรักษา เก้าตัวที่จะต้องดูแลเขา น่าสงสารมากแล้วก็สำคัญนะคะ คือใครที่เอาหมาแมวไปหากินรับบริจาครับบริจาค
สรุปแม่ไม่กิน
อย่างเดียวไม่ว่าแต่นี่หักแขนหักขาควักลูกกระตา
ลูกกินแทน
ควักลูกกระตาแมว
คนล่างไม่ได้ คนล่างไม่ได้กินเออ
มันน่ากลัวนะมันน่ากลัวนะว่ากรรมเนี่ยพี่เล็กพี่ใหญ่ไลฟ์อยู่ค่ะไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เขาไม่เห็นเขาเออเขายังไม่รู้ว่าขึ้นมากิน
เดี๋ยวผม
เขาเขาแค่
อ้าวเอามาอีกถ้วยหนึ่งข้างล่างพี่เจนตัวนี้เขาเออลูกเขาจะไม่รู้เรื่อง
เขาเออ เขาไม่รู้เรื่อง
ข้างล่างนี่เป็นแมวเออ หนูโดนทำร้ายสมอง ลูกดูน่าดูจังเลยอ่ะ
เขาเออว่าเขาแบบตัวนั้นหนูยังว่าน่ารัก
ทำไมหนูน่ารักจังอ่ะลูก
ใช่แบบมองเอออะไรแบบไม่รู้เรื่อง
ทำไมหนูน่ารักจังเลยเขา วัดด็อกตั้งชื่อว่าแมวเออก็ไม่รู้ค่ะ
เขาก็ไม่รู้
เพราะเขาเออต้องป้อนให้ถึงปาก ขึ้นไปดิลูกได้กินยังได้กินยังขึ้นไปแล้ว
เออเริ่มเริ่มได้กินแล้วเริ่มได้กินแล้วเริ่มได้กิน เอาละเอาละ
ขึ้นไปซิได้กลิ่นไหมลูกเอ๊ะกลิ่นอะไรวะตรงไหนวะ
ไม่ได้ เออ
เขาเรียกแมวเออน่ารักจังอ่ะลูก ดูตาสวย
ปล่อยอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นตัวนี้หนูปล่อยตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลย
จะบอกว่าหนูโดนทำร้ายเหรอลูก
ยังไงลูก
เออ
ตัวไหน
ได้กินอยู่นะแต่ไม่รู้จะไปกินตรงไหน
เอาตัวนี้ไปเหรอ
อันนี้อีกตัวหนึ่งกินสบายเลย
ดำมาแล้ว
อันนี้น้องแมวเอ๋ได้
ตัว เอามาสอง
อันนี้ดีที่ช่วยมาก่อนนะคะพี่ฟ้าถ้าเกิด
มามาเขาไม่รู้เรื่อง
ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ช่วยก่อนตัวนี้อาจจะโดนตีตามก็ได้
มาถึงปากเลย
ตัวไหน
บุญยังดี
อ้าวดูสิมาแล้วอาหารมาถึงที่แล้วเอาดูดิกินได้ไหม
เขาเออ
นี่นี่นี่เอาหิวไหม
ไม่ใช่ตัวผม
หิวไหมเองกินก่อนเคยกินอาหารดีๆไหมลูก
ฮะหนู
เคยกินอาหารดีๆ
แต่เออ
ก็ไม่เคยกินอาหารดีๆ
ยังไม่เคย
อ่าเขายังไม่เคยกินอาหารดี
ยังยังไม่รู้ว่า
ๆเอออันนี้แหละอาหารดีเลยลูกที่นี่เขากินอาหารแบบนี้นะลูก
มาแล้ว
ซื้อก่อน เออกินแล้วกินแล้วเอ๊ะอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหมเอ๊ะทำไมรสชาติ เอ๊ะไม่เคยกิน
นี่ โอ้ยเริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้วอันนี้กินแบบอร่อยเลย ได้
ตรงนี้น่าเอ็นดูค่ะ
เดี๋ยวตามไป คุยกับคุณหมอ
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ยเติมกันใหญ่เลยเหรอ
เพราะว่า สตาร์ทรถไปแล้วใช่ไหม
ตายแล้วครับ
เออที่จะต้องพาไปก่อนเลยคือสามตัว
เติมกันใหญ่เลย
พี่เจมพี่เจมเดี๋ยวแม่บ้านลุงแลอยู่ทำอะไรจะเบิกตังค์อีกหมื่นห้าน่ะหมื่นนึงอ่ะ ผัดเลยจ้ะทำความสะอาดจ้ะเอาสายน้ำมาฉีดแล้วเย็นนี้จะให้เบิกค่ะ นะคะ ยิ้มออกถ้าไม่ทำนี่ไม่ให้เบิกเบิกตังค์เก่ง
ยิ้มอ่ะ
อันนี้เราเอาไปหาหมอ
ขึ้นรถครับ
ขึ้นรถเราขึ้นรถ เสือ เอาเอารถน้องขับไปให้ก็ได้เออไป
หนึ่งเอาเอาขึ้นรถตามไปที่คลินิก ไปส่งให้หน่อย
ร้อนไหน ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนไหมคะผ้าใบคลุมได้ไหม
เออรถ ไม่เป็นไรใส่ในรถเบาะหลังเรานั่งได้ไหม
ได้ครับ
พี่โอมเรียกพี่โอมมาเสือนั่งกับพี่โอมเอากระบะไปเอ้ยเอารถฟอร์จูเนอร์ไปลูก เอาไปคุยกับหมอ
ฮะ ได้เดี๋ยวดูว่าไปทางไหนได้บ้าง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาฟอร์จูเนอร์ไปก็ได้ ต้องพาก่อน ต้องพาไปก่อน
เติมกันกินใหญ่นี่
กินใหญ่เลยกินแล้ว
แต่
เจมเมื่อกี้ให้น้องสองตัวก่อนไปโรงพยาบาลอ๋อหมดเกลี้ยงเลย
ไม่เคยกิน
อันอยู่เอาเอาเอาถาดออก
พี่กินยังไง
อันนี้ เอาใส่เอาดิอันนี้
ไอ้ไอ้นะ
เอาใส่ให้น้อง มีอยู่ อ๋อเอาไม่ได้ ไม่น้อง ไม่เป็นไร ให้เอาไปเลี้ยงบ้างวัดดอกเอาไปเลี้ยง นี่ไม่กินเหรอ น้องเกียรติเขาไม่กินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปียกโดนค่ะ
อ๋อเขาทับของเขาอ๋อกินแล้วฟอง
อ๋อกินแล้วแอบดูคนอื่นเห็น
อ๋อมองไม่เห็น ทับทับ มองไม่เห็น
เนี่ยโหอ๋อตาก็มองไม่เห็นเนี่ยลูกของหนูอยู่นี่
อ๋อมองไม่เห็น โอ้ยนี่นี่มองไม่เห็นก็มองไม่เห็น
นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่
มองไม่เห็น
อ่ะนี่ของหนูอยู่นี่ลูกเนี่ยโดนทำร้ายต้องหาหมออ่ะให้อยู่ในนั้นเลยเอาปิดปิด
มองไม่เห็น
อันนี้ลูก กินก่อนลูกเดี๋ยวไปหาหมออันนี้โดนหักขา แสบตามากเหงื่อเหงื่อเต็ม
อ่า
ถัดไปนะเดี๋ยวเราไปก่อนนะร้อนไปขึ้นรถเรา
เดี๋ยวถ้าถ้าแมวตามตามพวกของ
ฟิล์ม เป่าป่า
เออ
ทั้งหมดเก้าตัว นี่มานี่ก่อนมาหาผอก่อน เรียกตั้งนานแล้วเธอไม่ค่อยดูไลน์กัน ให้เอา แว็บน้ำมันแปรงมาค่ะแล้วเอาน้องหาตะกร้ามาใส่ให้ก่อน เพื่อทำความสะอาดกรงแล้วก็เอาแอลกอฮอล์ฉีดนะ แอลกอฮอล์ฉีดแล้วมาทำตรงร่มๆเอาสายน้ำถ้าดูแลไม่ทันไม่ต้องให้เบิกตังค์จะเบิกแต่ตังค์ใช้เงินก็เยอะ เออ กลับไปที่โรงพยาบาลสามตัวเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวเราจบไลฟ์แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเราจะต้องไปโรงพยาบาลพาน้องไปรักษาตาก่อน
มา
ตัวหนึ่ง